สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับเช่นเดิมนะครับเราอยู่ในโลกอันสมบูรณ์ไปเริ่มกันเลยครับ นี่เนี่ยเป็นชายคนหนึ่งในตาเป็นประกายมองไปทั่วสี่ทิศดวงตามีมนต์เสน่ห์อาแฮมคนของเขาให้สัญญาณอยู่ข้างๆกระแอมไอเบาๆคนจากเผ่านกยุงมาเป็นขโยงหาใช่สองสามคนล้วนเป็นมือดีคนคนนี้เคร่งขรึมขึ้นทันที ไม่ใช่สายตากวาดมองอีกเขาสวมชุดห้าสี หลังจริงจังแล้ว ลักษณะก็โดดเด่นเหนือสามัญแตกต่างจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงเผ่าพันธุ์เทพเจ้าเงียบงันสังเกตเขานานแล้วเพราะมีเขาเนี่ยยังอยู่ในขั้นเทพเจ้า เมื่อเทียบกับนกยุงน่ากลัวเหล่านี้แล้วอ่อนด้อยที่สุดไม่ทราบสหาย นี้ชื่ออะไรเทพเจ้าสวรรค์ท่านหนึ่งถามเทพนกยุงเดินนำมีเทพสวรรค์เดินเคียงข้างอย่างระมัดระวังแต่เมื่อเทียบกับคนคนนี้แล้วขั้นบำเพ็ญไม่สูงแต่กลับได้ติดตามเห็นได้ชัดว่าฐานะไม่ธรรมดาจึงรุดหน้าไปผูกมิตร ข้าคือว่าจิวฉีหากคนคนนี้หัวเราะราบพูดว่าข้ากับตระกูลเจ้ามีวาสนาต้องกันคู่ของข้าเป็นคนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้า เขาเนี่ยคงจิวฉีนั่นเองซึ่งก็คือเจ้าโรสสองในตอนนั้นผู้ที่อาศัยค่ายกลเผ่าพันธุ์เทพเจ้ามาถึงสวรรค์ คนบางส่วนของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าตกตะลึงมีคนนึกขึ้นได้ว่านกยุงตัวนี้เคยปรากฏตัวในดินแดนแห่งหนึ่งของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าเขามาจากโลกมนุษย์สหายผู้นี้เดินทางมากับ นับหยุนชางไห่หรือมีคนกระซิบถามหยุนชางไห่คือปู่ของหยุนซี หยุนซีอยู่ที่ใดหนูน้อยคนนั้นควรเรียกข้าว่าปู่สักคำ ของจิวฉีเนี่ยผมดำดังน้ำหมึกดวงตาสุกสกาวเอ่ยถามยิ้มยิ้ม หยุนซีจำศีลแล้วเทพสวรรค์ท่านหนึ่งกล่าวเจ้าโรนสองแปลกใจเขากำลังสนทนากับเทพเจ้าแท้จริง ถือโอกาสเนี่ยถามถึงหยุนซีเท่านั้นไม่คิดว่าจะมีเทพสวรรค์ตอบต้องทำถึงขนาดนี้เชียวหรือผู้อาวุโสเชิญทางนี้เราเทพสวรรค์เคารพนอบน้อมเชิญเทพนกยุงเนี่ยเข้าไปในตำหนักโออาทงหลังหนึ่งปฏิบัติอย่างมีเกียรติในฐานะแขกคนสำคัญคงจิวยี่ไม่ได้เข้าไปแต่เดินเตะๆข้างนอกเตรียมตัวไปหาหยุนชางไห่ปูของหยุนซีเพื่อพูดคุย ได้ยินว่าเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงในเผ่าพันธุ์เทพเจ้าข้าเคยมา ดูเนี่ยสักหน่อยเทพนกยุงพูดพลางนั่งลงบนเก้าอี้เขาถูกหมอกเรือนรางปกคลุมและปนด้วยแสงสว่างห้าสีช่างเป็นภาพที่น่าสะพรึง ต้องรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์หรือสวรรค์เผ่าพันธุ์นกยูงล้วนน่ากลัวอย่างยิ่งเต็มไปด้วยผู้กล้าไม่ขาดเทพสวรรค์เป็นใหญ่ในร่าหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่น่าสะพรึงที่สุดต่อให้เผ่าพันธุ์เทพเจ้าจะรุ่งเรืองในวันวานก็มีแต่ จะผูกมิตรกับเผ่าพันธุ์นี้หาได้เยอะหยันยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ และเจ้าแห่งตระกูลเนี่ยจะธรรมดาสามัญได้อย่างไรจะต้องเป็นเจ้าแห่ง นามยุทธภพแน่นอนถูกขนานนามว่าเทพนกยุงสมญานามของเขาบ่งบอกทุกสิ่ง แล้ว ขอบคุณผู้อาวุโส ซีทัวเนี่ยขอบคุณ ตอนนี้พวกเขาเนี่ย นับกดไม่น้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเขากดไม่น้อยเลยสำนักใหญ่กูกันมาตอนนี้เทพลูกนุ่งมาเยือนไม่ถือเป็นเรื่องเลวร้ายเพราะความสัมพันธ์ของสองเผ่าพันธุ์ถือว่าปองดองไม่ถึงกับปมแค้นและเป็นปฏิปักษ์กันชายหนุ่มนามว่าควงอยู่ในเมืองแห่งสวรรค์เลยเทพนกยูงถามเราเทพ สวรรค์เผ่าพันธุ์เทพเจ้าหายใจวาบคนคนนี้มาที่นี่ไม่มีทางพ้นข้อหัวข้อนี้เป็นแน่แต่กลับให้ พวกเขาเนี่ยลำบากใจยิ่งนัก ทำไมบรรพชนยังไม่คืนชีพพวกเขากระวนกระวายเทพนกยูงเลิศล้ำเหลือเกินต่อให้พวกเขาเป็นเทพสวรรค์ ไม่อาจเทียบชั้นเขาได้ ในตระกูลมีเพียงเทพชราเท่านั้นที่กำราบเขาได้ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีใครอื่นในความเป็นจริงศักดิ์ของเทพนกยูงหาสูงที่สุดแม้จะกำเนิดเมื่อครั้งบรรพกาลแต่เมื่อเทียบกับเทพชราแล้วถือเป็นรุ่นหลังคนหนึ่งแต่ตอนนี้ความสามารถของทั้งสองไม่ต่างกันมาก กล่าวตามหลักแล้วล้วนอยู่ในขั้นเดียวกันเพียงแต่คนหนึ่งอยู่ขั้นสูงสุดอีกคนเพิ่งเริ่มต้น ห่วงอยู่ในตระกูลเราจริงๆ สีทัวแข็งใจตอบที่จริงแล้วเขาไม่อยากให้ผู้อื่นตามหา จักรพรรดิ สายฟ้าเนี่ยลึกลับนัก ร่ำลือกันว่าเขาเป็นเซียนมีชีวิตอยู่ในยุคเซียนโบราณดำรงอยู่มาจนถึงภพนี้แต่ไม่ได้รับพิสูจน์เทพนกยูงพูดจากนั้นก็เปลี่ยนหัวข้อกระทันหันข้าแปลกใจนักอยากเจอผู้สืบทอด จักรพรรดิสายฟ้าคนนี้สัมผัสสักหน่อยว่ากายเขาเนี่ยมีพลังเซียนหรือไม่ เราเทพสวรรค์เผ่าพันธุ์เทพเจ้านิ่งงานทันใดหากเป็นเช่นนี้พวกเขาก็หลีกเลี่ยงได้ยากหนึ่งเพราะอีกฝ่ายยิ่งใหญ่มากพอสองเพราะเป็นพันธมิตรหากร่วงเกินคนคนนี้ผลลัพธ์จะเหนือความคาดหมายสุดท้าย นะสุดท้ายเนี่ย ซีทัว สั่งให้ คนเนี่ยคุมตัวซือหาวมาที่นี่มีคนลงไปนำตัวซือหาวระหว่างทางของจิวยี่โบกมือพูดว่าพวกเจ้าจะไปไหนไปคุมตัวข่วงเทพเจ้าแท้จริงท่านหนึ่งตอบ ซือหาว นะครับฮ่าฮ่าฮ่าข้าขอไปดูเนี่ยด้วยได้ยินว่าข่วงคนนี้ไม่ธรรมดามากคิดไม่ถึงว่าจะสังหารราชาสงครามทั้งยังทำให้ทายาทตำหนักเซียนเสียเปรียบโดดเด่นไม่เหมือนใคร เขาเนี่ยเข้ากับผู้คนได้ง่ายไม่มองตนเป็นคนนอกแต่อย่างใดเทพแท้จริงทั้งสองหยุดชะงัก อยากปฏิเสธยากมากทว่าของจิวยี่ฉลาดพูดแสน พูดจาใหญ่โตบอกว่ายุนซีความหวังของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าต้องเรียกเขาว่าปู่ เขาหาใช่คนนอกเทพแท้จริงทั้งสองคุ้นคิดชั่วครู่ ไม่อยากทำให้เขาไม่พอใจที่จริงเขาเนี่ยพบข่วงล่วงหน้าก็หาใช่เรื่องใหญ่อะไรสายลมเย็นและเยือกพัดผ่านคุกใต้ดำคุกน้ำดินใต้ดินเนี่ยสีดำเสียงคำรามแว่วออกมาจากถ้ำโบราณมากมาย วายร้ายบรรพกาลทั้งหลายถูกคุมขังที่นี่ไม่เห็นแสงตะวันในห้องหินแห่งหนึ่งมีกลิ่นคาวเลือดฉุนจมูกเขา เข้ามาเนี่ยได้ไม่นานซือหาวก็ถูกแทง10 กว่าหนแล้วร่างกายถูกตะปุ่มตะป่ำตึงเนี่ยโซ่เลือด โชกเลือดหน้าเวทนายิ่งหนักชายชุดเขียวของเขาต้องบอกว่าชุดเขียวของเขาเนี่ยขาดลุงดิ่งแต่ไม่ได้รอยฟันจากกระบี่ เลือดแดงฉานไหลพรั่งพรูหยดลงมาบนพื้นได้ยินเสียงดังกระชัดเจนมันเนี่ยคาวเลือดหนักร่างกายมีบาดแผลทะลุมากมายหลายแห่งสำนักสำหรับผู้สูงศักดิ์แล้วมันเนี่ย แม้จะไม่สิ้นชีพทันทีแต่เป็นอันตรายอย่างมากไอ้หนูเจ้าช่างแข็งแกร่งข้าคิดว่าเจ้าจะควักกระดูกเจ้าออกมาสักหน่อยผู้คุมเนี่ยพูดพลางยิ้มเย็นกระบี่ในมือว่าลงบนหัวไหล่ซือหาวเตรียมจะตัด กระดูกเนี่ยสะบั้นของเขาเคล็ดวิชาจากพระสายฟ้าตระกูลเจ้าอย่าแม้แต่จะคิดหากมีคนถามข้าจะพูดแค่ว่าเป็นเพราะเจ้าทำให้ข้าปีปากไม่ได้ซือหาวพูดเจ้ากำลังขู่ข้าในตาผู้คน คุ้มการประกายแววเย็นละเยียบผุบเลือดพุ่งออกมาจากแขนซือหาวถูกทะลวงเสียแล้วแต่เขาไม่แม้แต่จะนิ้วหน้า กับหัวเราะเนี่ยแล้วพูดว่าหากเจ้าจะไม่ได้อะไรเลยเนี่ยจะทำได้แค่สังหารข้าเท่านั้น เจ้าคิดว่าตระกูลเราไม่กล้าผู้คุมผู้เสียงเหียบเจ้าลงมือได้เต็มที่ซือหาวพูดอย่างสงบนิ่ง เรือไหลอาบกายสาบานกับตนว่าหากเขาไม่ตายสักวันเขาจะกลับมาดวลกวาดล้างเมืองสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นราชนิกูลตระกูลจักรพรรดิจะร่มสลายตลอดกาลห่วงช่วยชีวิตหยุนซีไม่ใช่หรือยายถูกโยนเนี่ยเข้าคุกเสียแล้วเราคงจิวยี่ไม่เข้าใจเขาเนี่ยตามเข้าไปในคุกแห่งนั้นแล้ว เขาเนี่ยคิดไม่ซื่อจงใจเข้าใกล้หยุนซีตระกูลของเราพบความผิดปกติเขาเทพแท้จริงตอบเมื่อเข้าใกล้ห้องหินแล้ว ไม่มีทางข้าเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นห่วงทำให้ข้านับถือเปิดศึกกระเพราสงครามหารกล้ารบกับคนตำหนักเซียนสังหารผู้สูงส่งแต่กำเนิดอย่างไม่สะทกสะท้านเจ้าโร้นสองรำพันพางเนี่ยสายหัวไม่หยุด กินข้าวเลือดแรงปานี้เชียวเมื่อผลักประตูหินก้าวเข้าไปในค่ายกลพวกเขาก็หน้านิ้วคิ้วขมวดเห็นได้ชัดว่าที่นี่กำลังลงโทษซ้ำยังโทษมหันทั้งคาวเลือดและทารุณหลังเจ้าโร้นเดินเข้ามาเห็นคนที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดเนื้อตัวแดงฉานชุดกอขาดวิ่น เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยบาดแผลสาหัสสากันซือหาวเงยหน้ามองออกทันทีว่าเป็นของจิวยี่ หรือก็คือเจ้าโร้นสองของหมู่บ้านหินผาในตอนนั้นเขาเคยเห็นร่างมนุษย์ของจิวยี่มาก่อนเจ้าโร้นสองเขาเอ่ยปากไม่คิดเลยว่าสักนิดว่าจะเจอเพื่อนเก่าที่นี่เจอเข้าแล้วใครแม่งกล้าเรียกข้าว่าคงจิวยี่โมโหโทสะนอกจากหมู่บ้านหินผาบนโลกมนุษย์แล้ว ใครจะกล้าเรียกเขาเช่นนี้และตอนนี้เขาเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์นกยุงเป็นคู่กล้าในหมู่ ชายหนุ่มเขาคือไม่นานก็เบิกตากว้างเมื่อเห็นร่างจริงซือห่าว ไม่อยากจะเชื่อเลยต่อมาก็ขนลุกขนชันนี่เป็นความรู้สึกตกใจดีใจและโกรธผสมปนเปช่างหน้าเลยเชื่อชายหนุ่มหมู่บ้านหินผาคนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่หรือตอนนั้นยามเขาเนี่ยได้ข่าวยังเนี่ยเคยคำรามด้วยความเจ็บปวดใครเราจะคิดว่าวันนี้จะเจอซือหาวที่นี่ซ้ำยังมีชีวิต มันเป็นเรื่องน่ายินดีที่คาดไม่ถึงเหนือจินตนาการเขาคิดว่ามันเหนือภาพมายาเหลือเกินไม่สมจริงปานใด เสือหาวกำลังยิ้ม เมื่อเห็นท่าทางของเขาเนี่ยควรคิดถึงเรื่องราวต่างๆในวันวาน เคยร่วมสนทนาหัวเราะตอนนี้เสือหาวยังเด็กตอนนั้นเสือหาวยังเด็กทำเรื่องน่าโกรธเกรี้ยวมากมายเจ้าโรนสองก็เป็นหนึ่งในนั้นถูกเขาเนี่ยจับกลับมาที่หมู่บ้านหินผา จากเขาร้อยยอดคน หาคนเราเนี่ยหากมีวาสนาย่อมได้พบกันอีกจนถึงวันนี้เขาอุทานเนี่ยเช่นนี้แต่กลับแฝงความเศร้าใจและข่มขืน บัดซบฝีมือใครตาแก่อย่างเจ้าใช่ไหม ร่างเจ้าโรนสองสติหลุดเนี่ยชั่วขณะก็พิโรธขึ้นมาทันทีทั้งยังเดือดดาลยิ่งหนักเขาเห็นซือหาวเต็มไปด้วยเลือดเพียงบาดแผลฉกรรจ์ก็มีกว่า10กว่าแห่งแล้ว น่าอนาถเหลือเกินเขาทรมานเนี่ยจนถึงขั้นนี้เขาหันหลังมองผู้คุมตวาดมือเนี่ยแล้วฟาดออกไปแม้จะเป็นเทพแท้จริงเขาก็กล้าลงมือเพราะมีน้ำโหสิ้นดี ผู้คุมหลบเลี่ยงใบหน้าทะลึงถึงอีกฝ่ายเป็นแค่นกยูงขั้นเทพพระเจ้าเท่านั้นแต่กลับหาญกล้าไร้มารยาทกับเขาเช่นนี้ทว่าเขาไม่อารวาสทันทีเพราะเขารู้ว่าคนนอกตระกูลที่เดินมาถึงที่นี่ได้ย่อมมีความเป็นมายิ่งใหญ่ เขาเป็นน้องชายข้าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าอยากตายหรือเจ้าโรสองโมโหเดือดดาลเผยเห็น ขนนกเนี่ยบางส่วนแสงสว่างห้าสีไหลเวียนเซเลือดเขาเต้นตุบๆแกกเขานำอาวุธน่ากลัวออกมาตัด โซ่ตึงซื้อหาจนขาดวิ่นแล้วห้ามเลือดให้เขาอย่างรวดเร็วในอดีตแม้ทั้งสองมักจะวิวาทกัน เสวนาเฮฮาและเห็นต่างกันแต่โดยรวมถือว่าผูกพันซึ่งกันโดยเฉพาะเจ้าโร้นสองที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากเทพริวได้รับประโยชน์มหาศาลจากหมู่บ้านหินผา รายปีนั้น ทำให้เจ้าโร้นสองเหมือนเป็นหนึ่งเดียว รู้สึกหมู่บ้านหินผาคือบ้านของมันอยู่ร่วมกับชาวบ้านใสซื่อจริงใจ ที่นั่นในอย่างมีความสุขเจ้าคิดจะทำอะไรปล้นคุกหรือผู้คุมเนี่ยตะโกนใส่ป้ายสีเขาไม่สนว่าอีกฝ่ายจะเป็นมาอย่างไรหากพิสูจน์แล้วว่าปล้นคุกก็จะถูกสังหารข้าจะปล้นบรรพบุรุษเจ้าเจ้าโร้นสองเนี่ยกลดามันโกรธโจรนคนแต่หาได้ขาดสติสัมปชัญญะส่งเสียงบอกว่าห่วงคุ้มครองอัจฉริยะหญิงตระกูลเจ้าตลอดทางสู้หลายแสนลี้ พวกเจ้าทำกับผู้มีพระคุณเช่นนี้เลยข้าเจ้าเรื่องเทพสวรรค์ของเจ้าเนี่ยของเผ่าพันธุ์เจ้าเทพเจ้าไม่สิ้นสุด คุกเปิดตั้งแต่พวกเขาเข้ามาประตูไม่ถูกปิดเสียงเล็ดลอดออกไปไกลเขาเนี่ยกำลังขอความช่วยเหลือจากมือดีเผ่านกยูงเจ้าช่างใจกล้าเทพสวรรค์มาก็ช่วยเจ้าไม่ได้ผู้คุมตะโกนร่าแต่ยังคงไม่กล้าลงมือเขาคิดว่าภูมิหลังของ เจ้านี่ยิ่งใหญ่มากเพียงแค่ขู่ขวัญและตัดสินความผิดเท่านั้นเพื่อให้มือดีออกคำสั่งแล้วสังหารใส่หัวไปเจ้ารู้ไหมว่าข้ามาเพราะคำสั่งใครเทพนกยูงเจ้าใส่หัวไปให้พ้น คงจิวยี่เตาวารั่น จากนั้นเขาก็หันกลับมาช่วย นะรักษาบาดแผลให้ซือหาวอีกครั้งตอนนี้สะเทือนใจยิ่งนักมันช่างเหลือความคาดหมายคิดไม่ถึงเลยว่าจะพบในสถานการณ์แบบนี้ข้าคิดว่าเจ้าตายอยู่บนโลกมนุษย์สิ้นอารมณ์ก่อนวัยอันควรใครเราจะคิดว่าเจ้าก็คือห่วงผู้ที่รบกับผู้สูงส่งแต่กำเนิดเก่งกล้าเจ้าโรสองตื้นตันป่าปื้มพูดจาเนี่ยฟังไม่ได้สับแต่มีสติมากเตรียมพร้อมป้องกันไม่ย้อยผู้คุมเนี่ยเข้าใกล้ข้าก็ไม่คิดเลยว่าจะเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ซือหาวเชเลือดมุมปากชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ยากจะคาดเดา ไม่ต้องกังวลเทพของเนี่ยเผ่าพันธุ์นกยุงอาจรู้จักเทพหลิว มีความสัมพันธ์คาดเดาได้ยากต่อให้เผ่าพันธุ์เทพเจ้าก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้เจ้าโร้นพูด ตอนนี้ ในตำหนักใหญ่โตโอหังเมื่อผู้คนได้ยินเสียงคำรามเมื่อคู่เจ้าโร้นสอง ต่างก็ทำหน้าแปลกใจนำตัวหลานนอกข้อกลับมา เทพนกยุงพูดขึ้นเพราะเทพสวรรค์เผ่าพันธุ์เทพเจ้าต่างขมวดคิ้ว พวกเขารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นในคุกไม่นาน ซือหาวนะที่โชคเลือดกับเจ้าโร้นที่โมโหโทสะก็ถูกพากลับมา ทำให้คนในตำหนักชงนสนใจอาจารย์ไม่ใช่แค่ห่วงแต่เขายังเป็นน้องชายข้าบนโลกมนุษย์มาจากหมู่บ้านหินผาอันพิศวงเป็นศิษย์ของเทพริวท่านต้องช่วยเขานะ ต่อมาเจ้าโรสสองก็กลด่ายืนชี้เรา ผู้กล้าเผ่าพันธุ์เทพเจ้ากลางตำหนักว่าพวกเจ้ามีหัวใจไหม น้องข้าพาอัจฉริยะตระกูลเจ้ากลับมาแต่ถูกตอบแทนเช่นนี้ปรารถนาเคล็ดวิชาของเขาซ้ำยังสังหารเขา ทุกคนเนี่ยตะลึงเพื่อเราเทพสวรรค์นิ่งไปไม่คิดว่าจะถูกทายาทนกยุงขั้นเทพไฟเทพเจ้าด่าทอเขายังกล้าโวยวายที่นี่เทพริว แววตาเทพนกยุงแปรเปลี่ยนไปเป็นรุ่มลึกแม้ทุกคนในบนสวรรค์คิดว่ามันคงตายอย่างไม่ต้องสงสัย หลังเข้าสู่ประตูปฐมกาลบานนั้นเขาเชื่อมันว่าผู้กล้าลึกลับและยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายยังมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แน่นอน เพราะเขายังจำได้ว่าเมื่อครั้งบรรพกาลตอนที่เขายังเยาว์วัย เคยเห็นภาพนี้มาก่อนต้นเหลียวส่องแสงระยิบระยับ ตอนนั้นเขายังเยาว์วัยนักเป็นเพียงนกยุงน้อยได้เจอต้นหลิวต้นหนึ่งบนผืนป่าเก้ากิ่ง ค้ำสวรรค์เก้าชั้นฟ้าหอมล้อมได้หมอกเรือนลาง ดวงตาประดับบนใบนะบนใบไม้ทุกใบดนเนี่ย ต้นหลิวกิ่งก้าน ชูขึ้นฟ้าย่อส่วนฟ้าดินและ ทำที่ไหลเวียลงมาปกคลุมมันดุจสายทาน ภาพแบบนี้ตะการตาไร้สิ่งใดเทียบสร้างความทรงจำระลึกซึ้ง ให้กับเทพนกยุงในเยาว์วัยไม่อาจลืมเลือน ชั่วชีวิตต่อมาต้นหลิวเขียวผ้าพายต้นนั้นก็ปล่อยน้ำส่องแสงสีสันหนึ่งหยดลงมาส่องสะท้อนในภาพของฟากฟ้าหยดน้ำนั้นแตกต่างมันปะปนด้วยพลังทำลายล้อมปรากฏ ของดวงดาราสุดท้ายหยดลงบนตัวนกยุงน้อยพอดิบพอดี นับจากนั้นมาชะตาของเทพนกยุงก็แปรเปลี่ยนเขาโดดเด่นขึ้นมาทันใด พุ่งทะยานในตระกูลทว่าตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยเห็นโต้หลิวต้นนั้นอีกเลยหลังเขาเติบโตความสามารถยิ่งใหญ่เคยเดินทางต่างแดน เคยพบประเทศเก่าแก่ดมเงินซึ่งบูชารูปสลักของต้นหลิวต้นนี้ ไม่มีสิ่งมีชีวิตกาบการต่อมา เคยพบเจอปีศาจเทพเจ้าเก่าแก่มากคนหนึ่งในแคว้นหนึ่ง เมื่อเอ่ยถึงต้นหลิวต้นนั้นปรากฏว่าคนนั้นก็ตกใจสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ตนนั้นเคยเห็นต้นหลิวต้นหนึ่งในแดนอันตรายเมื่อครั้งยังหนุ่มและระเบิดพร้อมกับสวรรค์และธรรมกลายเป็นเมล็ดร้อมรวมกับกฎเกณฑ์และหายไปเมื่อหวนคิดถึงทุกสิ่งเหล่านั้นมักจะทำให้เทพนกยูงหัวใจหนักอึ้ง ยิ่งใหญ่จนถึงขั้นนี้เขายังคิดว่าเทพหลิวเกรียงไกรและน่ากลัวน่าเคารพยำเกรง ด้วยเหตุนี้แม้ผู้คนบนสวรรค์จะคิดว่าเทพหลิวสิ้นชีพวายชน ร่างเข้าไปในประตูปฐมกาลบานนั้นแต่เขากลับรู้สึกว่าต้องมีสักวันที่โต้หลิวจะปรากฏกายค่ะจิตใจพวกเจ้าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าถูกสุนัขกินไปแล้วหรือคนคนหนึ่งสละชีวิตช่วยเหลืออัจฉริยะพวกเจ้าผู้คนหวาด ความหวังในวันหน้า กลับต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้ไม่กลัวเนี่ยว่าจะทำให้ผู้คนหวาดผวาหรือต่อไปใครจะกล้าคบค้ากับพวกเจ้าคงเจวี่โกธาชี้หน้าผู้คนกลางตำหนักโออาจพางกลด่าน้ำลายแตกกระจายแทบจะโดนหน้าเราเทพแท้จริงแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขาอยากจะถมน้ำลายใส่เทพสวรรค์ อยู่หลายครั้งแต่คิดไว้ว่ามันเกินเหตุแม้แต่เผ่านกยูงก็คงลงทันเขาจึงก้ำเกินฝืนทนแต่สำหรับเทพแท้จริง เขาหาเนี่ยต้องเกรงกลัวชี้หน้าด่ากาดเกือบทิ่มจมูกเนี่ยพวกมันอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่เคยรอบสยยิ้มเขาพุ่งตัวเข้าไปทันทีน้ำลายกระเด็นคิ้วคอยฝ่ายเนี่ยรัตวาดไอโครยามเจ้ายิ้มอะไร ใจไม้ไรสกรรมไม่รู้บุญคนยังยิ้มเย้ยอยู่คิดว่าความอำมหิตเนี่ยเลือดเย็นของเจ้าไม่น่าภูมิใจนักหรือคนที่ถูกคิ้วคอพิโรธตนเป็นถึงเทพแท้จริง ทนการดูหมิ่นไม่ได้เขาจวนจะระเบิดโทสะแต่เมื่อเห็นเทพนกยูงกว่าสายตามองแวบหนึ่งก็ปิดปากเนี่ยฉับใดสายตาคู่นั้นเยือกเย็นดุจความวังเวงในจักรวาลสถานไปถึงซวงในแทบจะแผ่ร้องออกมา นี่เป็นจิตสังหาไร้รูปร่าง ยุนซีราเจ้าออกมามีคนสู้เป็นสู้ตาย คุ้มกองเจ้าเนี่ยกลับมา เจ้าอยู่ที่ไหนออกมาพูดสักคำคงจีวีตะโกรานแม้จะอยู่ในร่างมนุษย์แต่มี ขนกระจุกหนึ่งอยู่บนหัวมันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าลูกชันเนี่ยรำแสงห้าสีพวยพุ่ง สาดส่องไปทั่วตำหนักสูงใหญ่หลายคนหน้าถอดสีเขายังคงเนี่ยเออาโวยวายใช้ได้ที่ไหนกัน ยุนซีเจ้าอยู่ที่ใดหรือจะถูกกักบริเวณ หรือไม่กล้าออกมาเจ้าโร้นเนี่ยสอง คำรามเสียงดัง เทพสวรรค์คนหนึ่งของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าที่อบอวลไปด้วยหมอกควันพลังยิ่งใหญ่สะทึงมองเจ้าโรสองพูดว่าสหายเจ้ากำลังทำอะไร เขาไม่พูดมากแต่กลับหน้าเกรงขามความหมายชัดเจนตักเตือนเขาว่าที่นี่เป็นตำหนักของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าห้ามเอตโรนี่เป็นคำเตือนอย่างหนึ่งสหายเจ้านางโรงเถิดเทพสวรรค์คนหนึ่งเอ่ยปากข้าจะทวงความยุติธรรมใหญ่พวกเจ้าทำกับน้องชายข้าแบบนี้ เขาทำผิดอะไรพวกเจ้าเนรคุณเช่นนี้สวรรค์ยังมีความยุติธรรมอีกหรือไม่เจ้าโรสองตะคอกเขาก้าวออกไป ประคองเนี่ยซือหาวนั่งลงบนเบาะ ขอยาข้อจักรวาลจากคนในตระกูลมาช่วยรักษาซือหาวเขาเนี่ยเครียดแค้นสุดแสนเขากลายเป็นนักโทษตระกูลข้าย่อมเป็นเพราะคำ ทำผิดมหันต์เรื่องเหล่านี้ค่อยว่ากันทีหลังสีทั่วกล่าวไม่อยากทำให้ปัญหานี้ยุ่งเหยิงอีกเพราะไม่มีเหตุผลจะโต้แย้งจริงๆเขามองเทพนกยูงแล้วพูดผู้อาวุโส เนี่ยแหละห่วงท่านว่าเขามีพลังของจักรพรรดิสายฟ้าไหม เขาเนี่ยอยากให้เทพนกยูงวินิจฉัยแล้วให้คนเนี่ยพาซือหาวไปเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเพราะเขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติในแววตาเนี่ย นะเจ้าของ ตระกูลนกยูง ทุกท่านข้ามีวาสนากับเด็กคนนี้ข้าอยากขอให้ไว้ชีวิตเขาเทพนกยูงเอ่ยปากเสียงเรียบนิ่งแฝงด้วยการผ่าโรคมาอย่างโชคโชนยิ่งกว่านั้นอำนาจอย่างหนึ่ง เจ้าโรสสองเนี่ยทำหน้าดีใจอยู่ไม่ไกลเขารู้ว่าทำสำเร็จแล้วเทพนกยูงมีความสัมพันธ์กับเทพหลิวอย่างที่คิดตอนนั้น ครั้งที่เขาเนี่ยมาถึงสวรรค์ได้รับความสำคัญจาก ท่านเทพเพียงเพราะก้าหลิว ก้านหนึ่งในมือจากนั้นจึงกลายเป็นสมาชิกของตระกูลเมื่อครั้งเจ้าโรสสองไปช่วยซ่อมแซมค่ายกล ขนส่ง เทพสวรรค์เนี่ยของเผ่าพันธุ์เทพพระเจ้าที่เขาเทพสวรรค์ เทพนกยูงมอบต้องบอกเทพหลิวนะครับมอบก้านหลิวให้บอกเขาว่าหากเกิดอุบัติเหตุสามารถอาศัยมันกลับหมู่บ้านหินผาได้แต่มันหาได้ใช้มัน ผู้อาวุโสเกี่ยวข้องอะไรกับเขาคนของเขาเทพเจ้าตะลึงงานแม้แต่เราเทพสวรรค์ก็ขมวดคิ้วรู้สึกชอบกล อาจารย์ของเขามีบุญคุณกับข้าเทพนกยูงตอบอะไรนะเทพสวรรค์สะดุ้งโหยงส่วนเทพแท้จริงแทบจะนั่งไม่ติดเป็นถึงบุคคลขั้นใดถึงมีบุญคุณต่อเทพยุงมันน่าตกใจเล็กน้อย ผู้อาวุโสกำลังพูดเล่นกับมันเขามาจากโลกมนุษย์เป็นเพียงมนุษย์คนหนุ่มหนึ่งอาจารย์ของเขาจะมีบุญคุณกับท่านที่อยู่บนสวรรค์ได้อย่างไรสีทั่วเอ่ยถามด้วยสีหน้าสับสนเจ้าคิดว่าข้ากำลังเล่นหรือเทพนกยุงถามเสียงนิ่งสีทั่วพันพึงเนี่ยมาทันใด พันบอกว่าไม่บังอาจบัดนี้บรรยากาศในตำหนักตึงเครียดนี่เป็นสถานที่สำคัญของเผ่าเทพเจ้าแต่มีผู้ยิ่งใหญ่มาเช่นนี้ทำให้ที่นี่หนักอึ้งเล็กน้อย ไม่ว่าอย่างไรเผ่าพันธุ์เทพเจ้าไม่มีทางปล่อยตัวซื่อหาวแต่จะปฏิเสธเทพนกยุงอย่างไรพวกเขารอบเนี่ยมองหน้ากันบางทีคงไม่มีเพียงเชิญตัว เทพชาราเนี่ยออกมาเท่านั้น สิ่งมีชีวิตตนนั้นคือโต้หรือพวกเจ้าน่าจะรู้ดีตอนนี้เทพนกยุง เอ่ยขึ้นอีกครั้งเขาเองก็ไม่อยากเนี่ยใช้กำลังทำให้ขัดแย้งกับเผ่าเทพเจ้ามัน เราเทพสวรรค์ได้ฟังก็ออกอาการตกใจ รอบถอนหายใจโล่งอก พวกเขาเนี่ยก็เคยได้เรื่องบนโลกมนุษย์รู้สึกเสมือนว่าร่างเทพเหลวบุกเข้าไปในประตูบานนั้นคงต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย นับจากนี้ไปไม่มีทางปรากฏตัวต่อไป เพราะตั้งแต่อดีตยันวันนี้ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตหน้าไหนก็เข้าไปในประตูบานนั้นไม่เคยมีผู้ใดกลับมาแม้แต่ชีวิตเดียวเด็กคนนี้เกี่ยวข้องกับข้าจริงๆเทพนกยูงพูดถึงขั้นนี้แล้วบ่งบอกแน่ชัดว่าต้องการช่วยชีวิตซือห่าวผู้อาวุโสเขาทำผิดใหญ่หลวงคิดไม่ซื่อรักรอบเข้าเมืองแห่งสวรรค์รู้ความลับหินบัญชาสวรรค์ปล่อยไว้ไม่ได้เทพแท้จริงคนหนึ่งกล่าวหมายอยากอธิบายเทพนกยูงคำรามในลำคอคนคนนั้นกากเลือดร่างกายราวกระถูกคอนถูก เข้าอย่างจางแทบจะถอยเนี่ยรอยขึ้นไปใบหน้าซีดเคืองทันที เมื่อเจ้าตระกูลนกยูงพูดเทพแท้จริงทั่วไปไม่มีสิทธิ์พูดแทรกเขากวาดตามองอย่างเยือกเย็นทำให้หลายคนจิตใจหนักอึ้งแม้แต่เราเทพสวรรค์ก็น่าเสียไม่กล้ากล่าวโทษ ผู้อาวุโสคนคนนี้เราปล่อยไปไม่ได้จริงๆสีทัวพูดเครือหลังเนี่ยรังเลอยู่นานนี่เป็นเพราะการตัดสินใจร่วมกันของเขากับเราเทพสวรรค์จะปล่อยตัวสื่อหาความอำนาจของอีกฝ่ายไม่ได้ ไม่ว่าจะคำนึงจากมุมไหนก็ทำเช่นนี้ไม่ได้เด็ดขาดหนึ่งเพราะชายหนุ่มคนนี้มีเคล็ดวิชาคัมภีร์เซียนประมาณค่าไม่ได้เรียกได้ว่าเคล็ดวิชาประจำสำนัก ทำให้สำนักหนึ่งรุ่งโรจน์เจิดจรัส มาเนี่ยนะครับนานเท่านาน สองเพราะพรสวรรค์ของชายหนุ่มคนนี้น่ากลัวเหลือเกิน และวันนี้ได้ร่วงเกินไปแล้วหากปล่อยตัวไปอาจจะกลายเป็นหายนะในวันหน้าอัจฉริยะหากยังไม่เติบโตจะทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแต่หากให้โอกาสเขาเมื่อพุ่งทะยานแล้วผลที่ตามมายากจะคาดเดา ทุกท่านโปรดใคร่ครวญอีกสักครั้งเทพนกยูงเนี่ยกล่าวหากไม่มีต้นเหลียวต้นนั้น อาจจะไม่มีเขาในวันนี้ด้วยเหตุนี้เขาจึงพยายามช่วยชีวิตชายหนุ่มคนนี้สุดกำลังขออภัยผู้อาวุโสเราตอบตกลงไม่ได้จริงๆแม้เราเทพจัดใจเต้นระสับแต่ปฏิเสธไปแล้วแม้จะเป็นพันธมิตรแต่อีกฝ่ายยืนการก็จะปล่อยเนี่ยไม่ได้เป็นอันขาด หากข้าชิงตัวไปเรา ยามเทพนกยูงกับพริบตามีแสงห้าสีไหลเวียน รอบเนี่ยกระจายกลิ่นอายยิ่งใหญ่สะเทือนขวัญผู้คนสหายอยาคมเหงกันให้มากตอนนี้เอง เสียงแก่ชาราดังขึ้นในตำหนักขณะเดียวกันเงาดำแก่งำเหงือกก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับไม้เท้าคนคนนี้เพียง หนังเนี่ยหุ้มกระดูกมีเขา วัวคู่หนึ่งบนหัวร่างกายผายผอมประหนึ่งโครงกระดูกใบหน้าเบาลึกให้ความรู้สึกปานหุบเหวแทบจะดูดวิญญาณเนี่ยเข้าไป ผู้อาวุโสเราเทพสวรรค์ในตระกูลลุกขึ้นพร้อมด้วยความดีใจเขาเป็นผู้พิทักษ์ของเผ่าพันธุ์เทพเจ้า เป็นผู้ดำรงอยู่ในยุคเดียวกับเทพชาราถ้าไม่ใช่เพราะเทพเนี่ยทั้งหกพุ่งทะยานในวันนั้นคนผู้นี้อาจจะกลายเป็นเทพารักษ์ของตระกูลนี้ไปแล้ว แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นเขาก็แข็งแกร่งมาก ไม่ด้อยไปกว่าเทพทั้งหกดำรงอยู่มาเนิ่นนานน่ากลัวยังหาที่เปรียบไม่ได้ทว่าอายุมากไปใกล้จะวายชนแล้วไม่สามารถออกจากเมืองแห่งสวรรค์ เพราะหากไร้ซึ่งวัตถุดิบวิเศษของที่นี่เขาก็จะแห้งเหี่ยวทันที เจ้าคิดว่าข้ากำลังบีบคั้นพวกเจ้าหรือข้าอยากบอกให้รู้ว่าเผ่าพันธุ์เทพเจ้าทำเกินไปชายหนุ่มคนนี้ ส่งอัจฉริยะตระกูลเจ้ากลับมาหาได้ทำผิดเทพยกยุงไม่ พูดเนี่ยมากความพูดเพียงเท่านี้ไว้หน้าพวกเขา สหายเจ้าอยากได้เคล็ดวิชาจากพัดสายฟ้าบนตัวเขาใช่ไหมชายชาราถามเสียงนิ่งครัววุโสเราไม่มีทางยอมให้เขาจากไปแน่นอน เรื่องนี้ส่งผลกระทบกว้างไกลสีทัวคูดผู้พิทักษ์ปรากฏกายทำให้เขาวางใจขึ้นมาบ้างแล้วแม้ชายชาราอยากจะยื้อเวลาเนี่ยต่อสู้ได้ไม่นานแต่หากเป็นผู้ ควบคุมค่ายกลที่นี่ต้องทำได้แน่เทพนกยูงก้าวไปข้างหน้าดังปังกลิ่นอายยิ่งใหญ่ฟุ้งตลบหาสีเนี่ยพวยพุ่งปีกเรือลางปรากฏที่แผ่นหลังเขามองทุกคนอย่างเฉยชาสหายเจ้ายังคิดจะแทรกแซงการตัดสินใจของตระกูลข้า จะ ใช้กำลังที่นี่หรือผู้พิทักษ์กล่าวพวกเจ้าทำเกินไปแล้วเพราะ อะไรใจของพวกเจ้ารู้ดีที่สุดเพื่อให้ได้มาซึ่งเคล็ดวิชา จำต้องทำผิดมนุษย์ทำเชียวหรือเทพนกยูงพูดเสียสีตอนนี้เขามีน้ำโหแล้วฐานะเยี่ยงเขาถือว่าหารือด้วยดีแล้วอยากช่วยชีวิตสือหาแต่กลับถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดจะพาเด็กนี่ไปหรือไม่มีทางชายชราพูด เขาบนหัวสว่างวับเพราะเขาได้รับรายงานจากเทพสวรรค์แล้วเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่ง อย่างนั้นหรือเช่นนั้นข้าจะชิงตัวไปเทพนกยูงประกายแสงห้าสีมองเย้ยฝูงชนเจ้าทำไม่ได้หรอกชายชราก้าวออกมาคว้าตัวเขาไว้ ข้ามีบางอย่างอยากเตือนเนี่ยพวกเจ้าก่อกรรมอะไรกรรมนั้นย่อมคือสนอง บางทีเผ่าเทพพระเจ้าอาจจะเสื่อมโทรมเพราะเหตุนี้ความรุ่งโรจน์ทั้งหมดจะกลายเป็นอดีตเทพนกยูงกล่าวเจ้ากำลังขู่เราหรือ เทพนกยูงพูดว่าไม่จำเป็นต้องขู่ข้าเพียงพูดความจริงทุกสิ่งที่ข้าทำในวันนี้จะถือเป็นการช่วยพวกเจ้าหากมีวันสักวันที่โต้เหลวนั้นปรากฏกายไม่รู้ว่าพวก เจ้าเนี่ยสังหารถ้ารู้ว่าพวกเจ้าสังหารสิทธิ์ของมันเผ่าพันธุ์เทพเจ้าจะ หายไปจากสวรรค์ ตูมเขาเนี่ยลงมือแล้วหมอกควันลอยขึ้นจากแสงห้าสี หน้าตะลึงเป็นที่สุดแม้ผู้พิทักษ์คนนั้นจะใช้ยานวิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ก็กระอักเลือดแล้วถอยหลังออกไป แกะขณะเดียวกันเขาของผู้พิทักษ์เผ่าพันธุ์เทพเจ้าก็หักไปท่อนหนึ่ง ตกลงสู่พื้นดังตึงอะไรกัน เราเทพตกตะลึงนี่เพิ่งเริ่มต้นผู้พิทักษ์ก็พ่ายแพ้หรือเจ้าเลือดไหลออกมาจากมุมปากชายชราร่าง กายโอเดน เจ้าแก่ชาราและเทพนกยูงพูดเสียงเบา องค์เทพไร้เทียมทานเจ้าร้นสองตะโกนอย่างคึกเขิมพอยุงสือหาวยืนข้างเคียงรู้สึกสบายตัวอย่างยิ่งเมื่อได้ระบายโทสะออกมาบ้าง โอเคเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ